เพราะฉะนั้นพูดมานานแล้วต้องพอพูดซ้ำ จิตไม่สงบก็มี8อย่างนี้ สมาธิ ไม่มี เกิดไม่ได้ก็มี7อย่าง มีไม่พอตะเกียกตะกาย มันก็ไม่สงบเลยวุ่นวายตลอด ใช้เวลาว่างเกินไป จิตจะต้องคิดได้เรื่องเร็วๆคิดได้เรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นราว ใช้เวลาว่าง เพราะฉะนั้นอย่าให้อยู่ว่าง ใช้จิตให้มีงานคือกรรมฐาน งานการหน้าที่ของเราก็คือกรรมฐานนี่แหละ จะได้รับผิดชอบตัวเองนะ รับผิดชอบการงานที่เรามีอยู่ ไม่จะขยันนอกหน้าที่การงานนี่ชัดเจนมาก ถูกเบียดเบียนจิตใจ จิตเราจะไม่สงบ อวัยวะไม่ตั้งอยู่ความปกติธาตุทั้งสี่ขาดไป เราจะมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นจิตท่านจะไม่สงบ ประการที่ห้าโรคประจำตัว จะเป็นโรคร้ายโรคดีก็มีประจำตัว จิตท่านจะไม่สงบ ประการที่หกสิ่งแวดล้อมดึงไปทางชั่ว อันนี้ได้จากกรรมฐานทั้งหมด ไปอยู่ในวงสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีก็ดึงไปทางชั่วต้องได้ หนักเข้าเราก็ต้องตามเขา ไปทางชั่ว หาความสงบในชีวิตไม่ได้เลย ประการที่เจ็ดครอบครัวมีความสุขทะเลาะกันตลอด บางบ้านทะเลาะกันไม่มีความเข้าใจกัน บ้านนั้นไม่สงบเลยตลอดทั้งลูกหลาน แปดมัวเมาอบายมุขหาความสนุกสังคม จิตไม่สงบ <coughs> นั่นสิฉันติปลังสุขขังสุขที่ว่าความสงบไม่มีแล้ว ที่เราทำเนี่ยมันเป็นความสงบ แต่จิตไม่เป็นสมาธิก็มีอยู่7ประการ <coughs> คือว่าความสงบเนี่ยมันเป็นความสุข ถ้าเราวุ่นวายฟุ้งซ่านมันเป็นความทุกข์ ทุกกายทุกใจถ้าจิตสงบลงเมื่อไหร่ กายก็เป็นสุขจิตก็เป็นสุขโรคภัยไข้เจ็บก็หายไปด้วยอย่างน่าอัศจรรย์ จิตไม่เป็นสมาธิก็นั่งไม่ถูกวิธี ทำอารมณ์ไม่ถูกต้อง <coughs> สองจิตตกกังวล กังวลโน่นกังวลนี่มากมายหลายประการ เลยก็จิตไม่เป็นสมาธิ เหนื่อยใจ ไอ้คนเหนื่อยกายเดี๋ยวก็หายเหนื่อยใจไม่หาย เหนื่อยใจนี่หมายความว่าไง แหมมันมีเรื่องมากแล้วเราเอาทุกข์มาใส่ใจ เอาทุกข์มาใส่ไว้ที่หัวใจทั้งจิตใจจิตใจก็เหนื่อย เหนื่อยอ่อนเพลียไปหมดกระทั่งที่ไม่มีโรคอะไรเลย เป็นโรคใจไปเลย เนี่ยอันเนี้ย จิตท่านจะไม่เป็นสมาธิ เหนื่อยใจ มีความหมาย สี่ โรคประจำตัวอโรคยาปรมาลาภาคนไหนมีโรคคนนั้นไม่มีลาภ โรคประจำตัว3 วันดี4 วันไข้ เข้าโรงพยาบาลไม่พัก สมาธิไม่เกิดทำไงก็ไม่เกิด ก็ไม่ได้เคยฝึกมาก่อน ประการที่5ราคะเกิด6โทสะเกิด จิตท่านจะเป็นสมาธิไม่ได้ มีทั้งราคะมีทั้งโทสะ แล้วก็7อารมณ์มากระทบอย่างแรง ท่านจะทำสมาธิไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ป้องกันเราไม่มีจิตสงบ ไม่เคยฝึกมาเลยเนี่ย ไม่รู้ตัวทุกข์แท้ อารมณ์มากระทบอย่างแรงแล้วจะวุ่นวายไปมากมาย ไหนเลยล่ะสมาธิในการทำงานก็ไม่มี สมาธิในการคิดให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของเราก็ไม่มีด้วย อย่างนี้เป็นต้นขอฝากไว้